สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขูสุขคนครับผม มาพบมาพอกับผมคือเก่าพี่น้องเป๊กก่อนแดกครับบ่บ่หลายย้ายห่าง อย่าอ่อนอย่าอ่อน
ไม่ใส่มะกอก
โห เป๊กนี่หนักจักหน่อย
ทำยังทำยัง ทำเครื่องเยอะ
มื้อนี้มีเมนูเด็ดพี่น้อง ต้มใส่หมู อืมต้มใส่หมูแล้วก็ อันนี้ย่างเอาล่องย่างเอาเข้าเตาอบเบิ่งเหี่ยวเบิดคักกว่าหำพระ <coughs> แล้วก็มี ผักกระเดาพี่น้องผักกระเดา แล้วก็ซี่หอม อันนี้ผักคอดผักคอดห่อกับแก้ม แล้วก็บักพริกกระเทียมกับแก้มสั่นดีพี่น้องเนี่ย ใส่อ่อนลวกใส่ใบมะกรูดตะไคร้ ตัวนี้แจ่วขมครับผมนี่ แจ่วขมครับ <coughs> เหรียญนุ่งคอคน
เป็นปูดองเหมือนกันของข้าว ไปทอด
อืม ปู ปูดองปูอะไรปูม้า
อืม ปูหิน ปูทะเลน่ะ
ปูแถวส้มตำเหรอ
อืม เป็นถาดเลย เป็นกะละมังเลย
อืม
ร้านนั้นที่เขาขาย เขาทาด ทั่วไปถูก
ใจนอน มันมันดี
หมูไม่เค็ม เออไส้ไม่เต้า ใช้เงิน จะมาที่ไหนเอง
สีหอมเข้ากันครับ
อันเนี้ยกล่องสอบอะ ดี
เอาไป
แต่ว่ามันเติม ก็เลยเติมให้เขา ถ่ายรูปไว้ ก็ซื้อออกมาแล้วถ่ายรูปไปรูปไง
สั่ง
เขาสั่งไว้ที่หนูอ่ะ
อืม
พี่ก็ออก
กินกับผักชีเข้ากันครับ
อ่ะ
หนูก็จะรอดู
หอม
ให้มันหมดหนึ่งอ่ะเป็นศูนย์ถ้าแบบเบื่อ วันนั้นอะลูกค้าจะมาเอาไง ซื้ออยู่แค่สี่กล่องไปแค่สิบกล่อง ได้ไปแค่สี่กล่อง
อืม ไม่เอา
ก็อยู่ลูกค้าวันนั้นไม่มาเอายาไอ้ไม่มาเอาความดันด้วย
อืม
เวลาเวลาลูกค้าถามอะไรที่นู่นแล้วแบบมันไม่มีหรือว่ามันมีน้อยมันไม่พอพี่ก็พี่ก็เออพี่หาก่อน ไม่ยอมส่ง แล้วก็ยังยืนเถียงพี่อยู่นะ ก็ตอนนั้นลูกค้า ที่ลูกค้าสั่งอะมันสั่งมาเครื่องเดียวมันลูกค้ามาเอาไปแล้วแสดงว่าลูกค้าไม่ได้มาเอาเหรออะไรเงี้ย
สั่งมาสองเครื่อง
เออพี่ก็บอกว่ามีเครื่องนึงตอนนั้นลูกค้ามาเอาแล้ว ลูกค้ามาเอาวันที่พี่ออกไปแล้วตัว
ตอนแรกสั่งยูเวลแล้วก็ แต่ส่งรูปให้ลูกค้าดูลูกค้าก็เลยเอาของญี่ปุ่นก็เลยสั่งของญี่ปุ่นให้อีกที คือจะเอาสองเครื่อง
อืม
มันก็บอกไม่คืน
ก็ยังจำได้ว่า วันที่ลูกค้ามาเอาคือวันที่พี่ออกไปข้างนอก
อืม
ที่ตัวเองบอกลูกค้าว่าพี่ผมไม่ไปอาบน้ำ
อืม
อืม
เขาบอกแสดงว่าลูกค้าไม่ได้มาเอาเลยมา
มาเอาได้ไงก็มาจำอยู่แล้ว
เขาก็บอก เอ้าทำไมทีฝั่งเรามันไม่สั่งให้
ไม่ได้ตั้งใจไปสั่งลูกค้าหรอก ตอนแรกสั่งเร็วๆมาแต่ของยังไม่มา
อืม อืม
พอสั่งไปแล้วลูกค้าดันมาเอาของญี่ปุ่นก็เลยเอาของญี่ปุ่นมาให้
อืม อืมปีหน้า
อืม
มีลูกค้ามา
ยัง
หน้าย้ายย้ายไป standby ให้
จะเอาไปไหม ต้องอยู่ที่ว่าป้าต้อง ถ้าลูกค้าสั่ง
อืม
ถ้าลูกค้าสั่งก็เอาจากที่นี่ไป เพราะว่าเจ๊นงก็ไม่อยากให้มันวางค้างนานเหมือนกันแกก็อยากจะหมุนเงินคืนก็ เดี๋ยวค่อยสั่งแกก็จะถามอีกว่าทำไมไม่เอาจากร้านนั้นมา
โทษใครไม่โทษพี่ ถามว่าพี่ไม่ดูไม่เห็นเหรอว่ามีของ
อืม
พี่จะย้ายไปได้ตรงไหน
มิเทล่าสั่ง สั่งเอง แม่ป้าเป็นคนสั่ง
ขยะไม่ได้ ซื้อบัญชีเข้าไปในเครื่อง เห็นยอดสามหมื่นกว่า
เมียอยากกินน้ำพี่น้องเอ้า
ด้วยเมีย
อื
ป้า
มเนาะ
ป้าอยาก
หันมักนี่เปิดไฟไว้ครับผม แต่ว่าหันบ่มักนี่ ก็เปิดไฟไว้คือเก่าครับกดติดตามคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็แค่ซ้ำนี่แหละครับผม คลิปหน้าพอไหมครับเป๊กก่อนแดกก็ขอกล่าวมาสวัสดีครับ